หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
พ่อหนูหิวขนม
อะไรนะครับบิง
หนูหิวขนม
อ้าว วันนี้น้องบิงหิวขนมเหรอ แต่เราไม่มีรถไปซื้อขนมนะ รถพ่อแบงค์เสีย ทำไงดีล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ด้วยเหรอ
รถมอเตอร์ไซค์ก็เสีย รถจักรยานก็เสีย เสียหมดทุกคันเลย บิงไม่ต้องกินได้ไหม
แต่หนูอยากกินนะ
หนูหิวมากเลยเหรอ
ใช่
แล้วหนูมีรถไหมล่ะ ฮะ บิงมีรถเหรอ
ใช่
รถคันใหม่ของน้องบิงเหรอ
ใช่
โอ้งั้นเราขับรถบิงไปกันดีกว่า ไปกันเลย เร็วๆๆๆนี่เอง รถคันใหม่ของบิง ว้าวมากๆ รถจี๊ปสีขาว โอ้โห แล้วมันสามารถขับเองได้ไหมครับ รถคันนี้ ขับได้เหรอ โห แล้วเราขึ้นรถยังไงอะเปิดประตูได้ไหม อุ้ย เปิดประตูได้ด้วย โอ้โห มีที่นั่งด้วยเหรอ ดีมากๆเลย
พ่อปิดประตู
ปิดประตู แล้วมีเข็มขัดนิรภัยหรือเปล่ารถคันนี้ โห มีเข็มขัดนิรภัยด้วยเหรอ โห ป้องกันเด็กตกรถ ป้องกันอันตรายเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วเราก็เข็นไปเหรอ รถคันนี้ต้องเข็นไปเหรอ
ไม่ต้องเข็น
ไม่ต้องเข็น แล้วเรามีกุญแจยัง อุ้ย โอ้เก่งมาก น้องบิง งั้นเราก็ขับรถคันนี้ไปซื้อขนมได้แล้วนะสิ
จ้า
ไปซื้อขนมกันเลย โอ้โห น้องบิง รอพ่อด้วย รอพ่อด้วย โอ้โหพ่อไปไม่ทันเลยโอ้โหบิง รถคันนี้มันขับได้จริงอะแต่ตอนนี้ก็มืดแล้วอะรถคันนี้ไม่มีไฟไปไม่ได้หรอก อยู่บ้านดีกว่า เฮ้ย ไหนดูสิ โอ้เปิดไฟได้ด้วยเหรอ ไหนลองปิดไฟสิ เอ้ย เปิดไฟ เอ้ย ดีมากๆเลยอะมีไฟตรงหัวบิงด้วยอะ
ข้างหลังข้างหลังอ่ะข้างหลัง
ข้างหลังมีอะไร อ๋อ มีไฟเบรก ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินน่ะ รถที่ขับตามหลังมา ก็จะเห็นไฟเบรกนั้นนี้ ไหนลองปิดไฟสิ อ๋อ เปิดไฟ โอ้โห
เปิดไฟดีกว่า
เปิดไฟดีกว่า เพราะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วใช่ไหม
ใช่
น้องบิงครับ น้องบิง
ฟ้าก็สีส้ม
แต่ว่าถ้าเราจะไปซื้อขนมอ่ะ ตรงนู้นน่ะมีหมาด้วยนะ แล้วถ้าหมามาขวางหน้ารถเราอ่ะ เราต้องทำยังไงอ่ะ ต้องบีบแตรไหม มีบีบแตรได้ไหม
อย่างนี้
โอ้โห เท่มากๆ
อยากเปิดเพลงอ่ะ
อ๋อ โอ้โน รถคันนี้เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ จริงๆนะ ไหนเปิดเพลงตรงไหน อุ้ยมีหลายเพลงด้วยเหรอไหนลองกดอีกสิ <laughs> ดีมากๆงั้นเราไปกันเลย
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
เก่งมากไปน้องบิงไปซื้อขนมกัน
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วได้กินขนมแล้ว เอาไหนเอาปั๊มปั๊มเหรอเอาปั๊มปั๊มไปปั๊มเล่นไหมไปเราเอาไปปั๊มกระดาษเล่นกัน โอเคไหมไปงั้นเรากลับบ้านกันนี่ตอนนี้นะครับน้องบิงก็ซื้อของเล่นเสร็จแล้วแล้วเราจะเก็บไว้ในรถตรงไหนอะบิงรถเรามีที่เก็บของหรือเปล่า ไหนไหนเก็บตรงไหนอ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บของโหดีมากๆอะแล้วอันนี้อะไรอะบิงเนี่ย เป็นล้อสำรองเหรออ๋อถ้าเกิดล้อของจริงหลุดอะเราก็เอาล้อสำรองนี้มาใส่เลยเหรอ โอ้ตอนนี้เราก็ซื้อขนมซื้อของเล่นเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันไปแกะขนมกินกันดีกว่า ขึ้นรถเลย สตาร์ทรถเลย ว้าว ไปกลับบ้าน ถึงบ้านเราแล้วลงรถกันเลย เอาของเล่นมาด้วยนี่อ้าวน้ำอ่ะลืมน้ำเรา <laughs> บิงลืมน้ำกับขนมเลย โอเค เข้าบ้านเลยงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้รถคันใหม่ของน้องบิงด้วย ว้าว